ช่วยด้วย ช่วยด้วย เยี่ยมเลย ช่วยด้วย
พบศัตรูแล้ว
ช่วยด้วย ช่วยด้วย พบศัตรูแล้ว ช่วยด้วย ช่วยด้วย
Double kill.
ขอบคุณนะ
พบศัตรูแล้ว
ช่วยด้วยด้วย
Double kill.
เยี่ยมเลย ขอบคุณนะ เยี่ยมเลย ของอยู่นี่
ไปตรงนั้น
ขอบคุณนะ ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ช่วยด้วย ขอบคุณนะ Blood. Double kill.
เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย
เยี่ยมเลย
เพิ่มความเร็วให้ทุกคนแล้ว
Blood. Kill.